สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องตามบีมมาครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมาครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาทำแกงไตปลานะครับ แกงไตปลาของขึ้นชื่อภาคใต้นะครับผม หากใครที่เข้ามารับชมและถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาได้ ผลิตคลิปแบบนี้ออกไปอีกเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปเก่าๆในช่องตามบีมมาได้ครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่70 กว่าๆแล้วครับผม ทำไปได้ไหมแกงไตปลาวันนี้
แกงไตปลา
โอ้ยแสงมันเข้าครับผมขอไปครับผมกล้องมือถือนะครับ อันนี้เตรียมของไว้พอสมควรแล้วนะครับผมจากที่เห็นตอนต้นคลิปนะครับ นี่เลยนะครับผมเจ้าไตปลาวันนี้นะครับโฆษณาให้ฟรีๆนะครับผมเจ้าของแบรนด์มาเห็นก็เข้าได้นะครับผม เดี๋ยวผมไปแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผมวันนี้
ไตปลา
มีอะไรนะมั้งวันนี้นะเอาลงมาข้างหลัง
ไตปลา
ไตปลานะครับผม
แล้วก็กะปิ
กะปินะครับ
แล้วก็พริก
พริกไทยนะครับผม
แล้วก็พริกขี้หนู
แล้วก็พริกนะครับพริกธรรมดานะครับผมแล้วก็มี
เครื่อง
ผักรวมนะครับอันนี้ผมจะบอกนะครับม
ผักรวม หมักลูกเขือถั่ว
ีมันนะครับ
แล้วก็มัน
มันเทศนะครับมีมะเขือนะครับแล้วก็มีถั่วนะครับผมแล้วก็มีฟักทองนะครับผม
ปลา ปลาซาบะ
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นปลาซาบะนึ่งนะครับผมแล้วก็
ใบกรูด
ใบมะกรูดตะไคร้ขมิ้นหอมแดงกระเทียมครับผม
อันเนี้ย
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยครับผม ตำเครื่องนะครับผมจะบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมีพริกหอมแดงกระเทียมมีตะไคร้นะครับมีขมิ้นถึงได้แล้วนะไหม
มัวมัวโรเบต
อ๋อประมาณนั้นนะครับผมบอกไปหมดแล้วนะครับผม แสงทางด้านนี้มันชอบเข้ามานะครับผมเดี๋ยวให้แม่ตำเครื่องให้ละเอียดก่อนนะครับ
ใส่กะปิไปนิดใส่เกลือนิด
ใส่กะปินิดนึงครับผมแล้วก็โขลก แล้วก็โขลกอีกนิดนึงนะครับผมก็ได้แล้วครับผม ตั้งน้ำเปล่ารอน้ำเดือดครับผม
วันนี้ไม่ใช่เจ๊วันนี้
วันนี้แกงแบบไม่ใช้กะทินะครับแกงไตปลาครับผม น้ำเดือดแล้วใส่เครื่องแกงครับผม ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ครับผม แต่นี่เราใส่นู้ตอนไหนอ่ะนี่เราใส่ไตปลาตอนไหนอ่ะไหม
เดี๋ยว น้ำเดือดดี
นี่ต้องดูไอ้เครื่องแกงละลายอีกรอบนึง
เดี๋ยว
ให้เครื่องแกงละลายอีกรอบนึงครับผม
เครื่องแกงเต็มหมดวันนี้ปิ้งได้เนียนดี
เครื่องแกงเยอะนะครับวันนี้นะครับผม
มา
ตามด้วย ไตปลาครับผมไตปลาอย่างดีนะครับผม อันนี้จะต้มหรือไม่ต้มก็ได้นะครับแต่ถ้ามียี่ห้อที่ไว้ใจก็ไม่ต้องต้มนะครับเพราะว่ามันสะอาดอยู่แล้วครับผม
เอ้านัว ใส่เครื่อง
ตามด้วยผักรวมนะครับ
ผักบวบ
ถั่วฝักยาวมะเขือ มันเทศนะครับแล้วก็อะไรนะฟักทองครับผม
เดี๋ยวจะใส่ปลาที่ตาคน
อันนี้รอนานไหมตรงนี้
ให้เปื่อย ต้องให้เปื่อยก่อน
อ๋อต้องให้เปื่อยก่อนนะครับต้องให้ผักเปื่อยก่อนนะครับฟักทองกับมันเทศมันก็ เปื่อยยากอยู่แล้วนะครับผม
มาปักตรงนี้
อีกสักพักนึงครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกรอบนะครับตอนมันเริ่มเปื่อยนะครับ คนดูนะครับเดือดดีเลยนะครับแต่ว่ายัง ไม
ยังไม่อันเปื่อย
่เปื่อยดีนะครับผม
เพราะว่ามันเปื่อยดี
ให้มันสุกจนเปื่อยเลยนะครับผม
ไม่ต้องให้เปื่อยดีแต่ว่ามันชุบดี
ให้มันสุกดีนะครับพอสุกพอประมาณครับผม
ปลา
ใส่ปลานึ่งครับผม
ซาบะนึ่ง
ปลาซาบะนึ่งนะแต่ก็ได้เลยใช่ไหมนี่
แล้วเราใส่แบบกรูดเดียว
นี่เดี๋ยวเติมใบมะกรูดนะครับ เติมใบมะกรูดไปโรยนิดนึงครับผมเพิ่มความหอมนะครับ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวก็ยกลงได้แล้วครับผม ยกลงจากเตาแล้วครับผมเสร็จแล้วนะครับแกงไตปลาครับผมของขึ้นชื่อภาคใต้นะครับ ครับผมสวัสดีอีกรอบนะครับผมเสร็จแล้วนะครับวันนี้มาชิมนะครับแกงไตปลานะครับของขึ้นชื่อภาคใต้นะครับแล้วก็มีแกงเลียงผักหวานนะครับแล้วก็อะไรนะมีมะเขือแล้วก็ลูกมุดมะมุดนะครับผมสุกแล้วนะครับ หล่นทุกวันเลยครับผม
กินข้าวกินข้าวไปน้องวันนี้
เดินเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับสำหรับต้นมะมุดนะครับผม หัวยุบครับผม
กินข้าว
Son อร่อยเลย เดี๋ยวช่องอร่อย นี่ดูหมดไปบอกว่าจะ
นี่ครับผมมะมุดนะครับมะมุดที่เราเอาบอกผมเคยบอกว่าจะเอาให้ดูนะครับผม
สุก
สุกแล้วนะครับ ตอนนั้นที่เอามาแกงนะครับมีอะไรนะครับแกงส้มอะไรนะปลาหมอมะมุดแล้วก็แกงส้มอะไรอย่างเนี่ยผมมันยังไม่สุกดีนะครับผมมันยังเปรี้ยวๆตอนนี้มันสุกดีแล้วครับผม
สุกแล้ว หวานอันละ
นั่นแม่ตะแกงไตปลาเลยดิยิบมาเลยดิ นี่นะครับผมแกงไตปลาครับผม
คนที่ภาคใต้
อ๋อของดีภาคใต้นะครับผมแกงไตปลา ใครชอบกินบ้างครับผม อันนี้แกงไตติก็ได้ไม่ใช่ก็ได้จ้ะ
วันนี้แม่ไม่ได้เตะไม่มีเปล่า
มันมีอะไรก็ไตปลากับอะไรก็เคยปลา
เปิดปลา
เคยปลานุกอะไรได้นำเคยได้
เรียนน้ำปืน แกงเหลียงปัก
ไอ้นี่ก็เอาไปนึ่งได้อย่าคิดปลานี่แกคนนึ่งอะ
มัน ก็ทำอะไรไม่รู้เขาทำอือปลาเนี่ย
เอา ไม่แต่ไม่นึ่งเคยนึ่งกัน นึ่งใส่ได้นะใส่เคย
ใส่ลูกเพชรใส่ห้อมใส่เจียม ใส่ส้มใส่หมูสับ กินไม่ได้ต้องบอกว่ากินไม่ได้
มีแมวนะครับ
กินไม่ได้วันนี้ไม่กินกับขี้ปลา
กำ ลังจะโผล่เข้ากล้องนะครับผม
ไม่ได้กินเนื้อปลา นะ นะ
มาเลยครับผมอ๋อนั่งตรงนี้เลย
ยังเลย
นั่งเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับเพราะหัวมันบังเกงครับผมหัวมันใหญ่มากครับผม
เหมือนวัวใหญ่
นี่นะครับผม หัวมันโตนะครับผม บังกล้องมิดครับผม
ไม่ไหวแล้ว
มีใครอยากรับชมคลิปอะไรบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม
ว่าแต่พี่น้องกินข้าวแกงปลา
คอมเมนต์เข้ามาติชมกันได้ครับผมอ่าน
ดูหมดดูหมด
คนภาคใต้ครับผมเอาของหวานนะครับมากินกับข้าวได้ครับผมผลไม้ขนมกินได้หมดครับผม
ผลไม้กินกับข้าวบ้านเรา
แตงโมก็กินได้ครับผม
สับปะรดก็กินได้ หมูก็กินได้ กินผลไม้กับข้าว
กับรสเชื่อมได้ไหม
เริ่มได้
เคยกินได้มาตอนเรียนอนุบาล
กินผลไม้กับข้าวพี่น้องอร่อย
กินผลไม้กับข้าวนะครับผม
ลูกเกลือ
แตงโมก็กินได้นะครับกับข้าวเห็น
ไม่มีผักได้มีแต่ลูกเกลือ
ไม่ค่อยมีผักครับผมตรงนี้ใครที่มีผักก็แบ่งๆกันมากินได้ครับผมส่งมาได้ครับผมติดต่อมาเลยครับผม
ถ้ามีผักนี่เราต้องไปลาดทุกวัน
ติดต่อช่องตามบีมมาได้เลยครับผมในช่องเกี่ยวกับนะครับสำหรับใครอยากส่ง
บ้านเราไม่ได้ปลูกมันคนอีสานเขาปลูก
สำหรับใครที่รับชมนะครับอยากส่งผักไม่กินนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับผมอยากส่งผักหรืออยากส่งอะไรให้มารีวิวนะครับผม
แกงเหลียง
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของภาคไหนนะครับผมเกี่ยวกับอาหารหรือว่าเกี่ยวกับอะไรก็ได้ครับผมส่งมาได้เลยครับผม
แกงเลียงเคยเลียงเกลืออร่อยพี่น้อง
ผักหวานนะครับ
ไม่เป็นไขมัน
เอาไปต้มกับมาม่าก็อร่อยครับผม
จิ้มเพื่อสุขภาพมือนี้ไม่มีเตะ
มีกะทิหลายคลิปเลยนะครับสำหรับช่องตามบีมมาครับผมวันนี้ไม่มีกะทิบ้างครับผม
ลูกเกลือก็ช่วย
มะพร้าวก็เริ่มหมดนะครับช่วงนี้ครับผม
ลูกเกลือนี่ก็ช่วย กินแกงจืดคนแก่ๆก็ให้กินแบบนี้ คนรุ่นแม่นะ คนจะติดขึ้นไป
ก็กินง่ายๆนะครับคนแก่ๆครับผม ไตปลานี่มีเคยทำมาแล้วนะคลิปสาวนะแต่ว่าตอนนั้นใส่เปล่าไม่ได้
เคย
สำหรับใครที่อยากรับชมแบบ แกงแบบใส่กะทินะครับก็สามารถ เข้าไปหาได้ในช่องตามบีมมาได้เลยครับผมแกงไตปลานะครับเคยแกงไปแล้วนะครับช่วงเล็กๆนะครับตอนทำคลิปช่วงเล็กๆนะครับ ประมาณ EP ที่ประมาณ10 กว่าๆครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ เข้าไปหาแล้วก็รับชมได้เลยนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
กินร่อยแกงจืด แกงไตปลาก็อร่อยแกงจืดก็อร่อย
สำหรับวันนี้นะครับแกงไตปลานะครับผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ